สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ อ่ะ คุณ เอามาดูชีวิตฟ้าหลังฝนของคุณหน่อย เออ ฟ้าหลังฝน คุณเจอฟ้าหลังฝนหรือยัง บางคนยังอยู่ในท่ามกลางสายฝน มรสุม แห่งพายุอยู่หรือเปล่า เออ มาดูซิว่าฟ้าหลังฝนจะเกิดขึ้นกับคุณหรือยัง เออ นะ ฟ้าหลังฝนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือยังนะจ๊ะ ส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัวคุณแอดไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะ ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะบ่ตรงกับเธอก็ได้นะจ๊ะ หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณไม่ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ในการรับฟังก็ไม่เป็นไร <laughs> นะ เพราะเป็นเรื่องของคุณนะจ๊ะ โอเคนะ เชื่อฟังต่อไม่เชื่อก็ต้องฟังต่อนะ อย่าไปเลื่อนผ่านฟังไปเลย <laughs> ฟังไปเลยนะ ฟังเปิดเล่นๆ ฟังแบบฟังเพื่อแบบดูเพลินฟังเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจอ่ะนะ ฟังไปฟังไปนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ดูว่าเป็นแนวทางเนาะ ดูว่าเป็นแนวทางนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวพลังงานคลื่นแห่งความโชคดีของช่องเรา ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ประจำตัวของทุกคนด้วย ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบด้วยนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นตัวคุณเป็น energy ของคุณนะ ถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงก็ไปต่อได้เหมือนกัน ถ้าคุณอยากไปต่อ เออนะ สิบใบแรกก่อนนะมาดูซิฟ้าหลังฝนของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะชีวิตฟ้าหลังฝนของคุณต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใครเจอมรสุมเจอปัญหาเจอพายุมาบ้าง อยู่ในท่ามกลางสายฝนที่เป็นอุปสรรคมาบ้างอ่ะมาดูสีฟ้าหลังฝนของคุณเป็นเป็นอย่างไร พลังงานของคุณสองไม้โง่ชนสองไม้สำรับเนี้ยเนาะมันเป็นแบบ เป็นตัวอะไรอ่ะ แกะหรอเขาเรียกแกะหรือแพะอะอันอย่างเงี้ย เนี่ยตัวอะไรอ่ะเขาเรียกตัวแกะหรือตัวแพะฉันไม่รู้จัก เนี่ยเขาเอาหัวชนกันสองไม้ เออเนาะ สองไม้โซเชียลออนไลน์การงาน เออนะคู่แข่งเออหรืออาจจะเป็น partner หุ้นส่วนก็ได้อ่าสองไม้การประสานงานกันก็ได้นะการประสานงานกันก็ได้หรือสองไม้งานต่างประเทศงานทางไกลก็ได้อ่ะดูต่อ Justice โอ้เนาะ Justice Justice คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับอ่าศาลผู้พิพากษาทนายความความยุติธรรมหรือว่าเกี่ยวกับพวกงานเอกสารงานราชการอะไรอย่างนี้ก็ได้ Justice เนาะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ได้อ่ะ Justice นะอ๋อเพราะฉะนั้นแล้ว โอ้พลังงานดีนะ สองไม้ ความยุติธรรม เอ่อความยุติธรรม ความชัดเจนความถูกต้องความเสมอภาคถ้า ถ้าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบ ถ้าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบมาก่อนหน้านี้นะโดนใส่ร้ายป้ายสีมาก่อนหน้านี้หรือโดนกระทำย่ำยีมาก่อนหน้านี้คุณจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นหรือถ้าใครไปขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความมีอะไรเนี่ยชนะนะมีโอกาสชนะไม่ชนะก็เสมอกันไปเจ้ากันไปอะไรประมาณนี้นะมีสองอย่างฉันจะทายให้นะฉันจะทายให้หรือคุณไม่ได้มีเรื่องมีปัญหาหรอกแต่คุณทำงานเกี่ยวกับพวกเนี้ยนั่นแหละคือดี <laughs> ดีมันคือเส้นทางของเธอแล้วแหละนะจ๊ะฉันจะบอกให้นะ justice ความยุติธรรมความถูกต้องความยัดชัดเจนนะอ่ะมาดูกันต่อเลยว่าว่าฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝนงดงามหรือเปล่าฟ้าหลังฝนงดงามหรือเปล่าในชีวิตของเธอสองสองเหรียญ balance สมดุลโอ้สมน้ำสมเนื้อ สมดุลสมน้ำสมสมเนื้อคล่องตัวขึ้นคล่องตัวขึ้นดีขึ้นสมดุลขึ้นสมบูรณ์แบบขึ้น balance ขึ้นโอเคขึ้นเออสภาพคล่องเออนะ อ่ะสิบถ้วยดีจ้ะ นะเพราะฉะนั้นพลังงานแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ฟ้าหลังฝนจริงๆเธอผ่านแล้วเธอผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านศัตรูหมู่มาหรือชนะอะไรกับเหตุการณ์เรื่องราวหรือว่าเธอโดนเอารัดเอาเปรียบโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนกระทำย่ำยีได้อะไรที่มันแบบอะไรที่มันไม่ perfect กับเธออ่ะเนี่ยเธอได้รับแบบสิ่งที่ดีกลับคืนมาแล้วความสุขเธอกำลังกลับคืนมาแล้วฟ้าหลังฝนเธอแบบคือพายุผ่านพ้นแล้วอะมรสุมผ่านพ้นแล้วอะแล้วเธอจะชนะด้วยนะชนะนู่นนี่นั่นนะไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการ balance การปรับการจูนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการถ่ายเทโอ้เปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวงเปลี่ยนจริงๆ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงไงเปลี่ยนแปลงนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องย้ายที่ย้ายทางย้ายบ้านย้ายประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้คือเปลี่ยนเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี Temperance น่ะคือการเปลี่ยนแปลงการ balance การดีขึ้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นปรับเปลี่ยนขึ้นหรือคุณเธออาจจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยน การแต่งตัวเปลี่ยนอะไรก็ช่างเออหรือบางคนก็นั่นแหละเปลี่ยนงานเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนแปลงอ่ะการเปลี่ยนแปลงอืมเพราะฉะนั้นสิ่งดีเกิดขึ้นไพ่ Temperance ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีวิฟ้าหลังฝนจริงๆมันเหมือนว่าพายุเนี่ยผ่านพ้นพายุผ่านพ้นนะปัญหาอุปสรรคเคราะห์ร้าย สิ่งร้ายๆเรื่องร้ายๆอะไรอย่างเนี้ยผ่านพ้นมรสุมผ่านพ้นฟ้าหลังฝนจริงๆเธอได้รับความยุติธรรมได้รับความสุขกลับคืนมานะเธอแบบได้รับการปกป้องได้รับการดูแลด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อ The Magician The Magician ขึ้นมือมาก The Magician The Emperor The Empress ช่วงเนี้ยขึ้นมือมากเพราะฉะนั้นนะไพ่ตรงนี้มันเป็นไพ่ศักยภาพมันเป็นไพ่พรสวรรค์มันเป็นไพ่ผู้วิเศษมันเป็นไพ่คนที่เก่งความสามารถความฉลาดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูหมอดูพ่อหมอแม่หมอหรือชอบดูดวง อ่ะ โอ้โห เส้นทาง พรสวรรค์ความสามารถของเธอเธอทำได้เธอเก่งเธอฉลาดเธอชนะเธอแบบ ตัวยงอ่ะเออนะประมาณเนี้ย The Magician ตัวแบบตัวเต็งอ่ะตัวเต็งเลยตัวเต็งใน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 ทีมเลยอะไรอย่างนี้อ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้น ไพ่ดีมากไพ่ดีมากเธอไปขอพรอะไรมาเธอก็จะสำเร็จเธอไปขอพรอะไรมาเธอก็จะสมสมหวังแล้วเธอเป็นคนที่ทำอะไรก็คือค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ค่อนข้างที่จะโอเคเพราะเธอมันแบบนี่ไง นะ The Magician เธอเป็นคนมีความสามารถเป็นคนเก่งหรือเธออาจจะเป็นหมอดูเธออาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะมีลางสังหรณ์ก็ได้หรือเธออาจจะเป็นสายมูตัวแม่ตัวมัมก็ได้นะหรืออาจเธออาจจะเป็น ผู้ มีเวทมนต์คาถาผู้ทำนายทายทักดวงชะตาผู้คนก็เออหมอดูนั่นแหละ <laughs> นะหรือเธออาจจะเป็นพวกที่แบบ มีความสามารถทำอะไรได้หลากหลายอะนะมากมายก่ายกองอะไรอย่างนี้โออัศวินอัศวินเหรียญฟ้าหลังฝนจริงๆนะมันเหมือนกับว่าสิ่งดีกำลังจะเข้ามานะสิ่งร้ายออกไปแล้วอะสิ่งร้ายออกไป เปลี่ยนแปลงพายุร้ายออกไปนะพายุที่โหมกระหน่ำมรสุมต่างๆออกไปอัศวินเหรียญคือความโชคดีกำลังเคลื่อนตัวเดินทางเข้ามาแทนที่นะไพ่ห้าดาบนี่ไหนห้าดาบ เธอไปเจอเรื่องร้ายๆมาจริงๆเธอไปเจอมรสุมชีวิตมาจริงๆเธอไปเจอปัญหาชีวิตมาจริงๆเธอไปเจออุปสรรคมาจริงๆเธอเป็นดวงคนที่มีศัตรูด้วยมีคนคิดไม่ดีกับเธอจริงๆหรือเธอไป อะไรมีปัญหากับใครใครมีปัญหากับเธอมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือไปมีคนคิดไม่ดีกับเธอมีคนคิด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 ทำร้ายเธอคิด อะไรอย่างเงี้ยเธอก็ได้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบคือไพ่แห่งอุปสรรคไพ่แห่งแบบอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหมดสิ้นเห็นไหม อันนี้เธอนะเธอได้ยืนถือดาบแล้วคนคนนี้นั่งคุกเข่าแล้วก็เอามือกุมหัวเหมือนว่าศัตรูแพ้พ่าย เอ่อหรือ เธอเลิกกับแฟนมาทะเลาะกับแฟนเลิกกันอย่างนี้ก็ได้ด้วย เออมันเหมือนผ่านอะผ่านมรสุมชีวิตผ่านปัญหาชีวิตผ่านศัตรูผ่านคนที่อะไรอย่างเงี้ยผ่านผ่านเรื่องราวร้ายๆมาอะ แล้วก็มาไพ่ห้าถ้วยใช่คนอกหัก เนาะแล้วก็มาไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเป็นโสดเลิกกับแฟนใครเลิกกับแฟน ใครเลิกกับแฟนมาใครเลิกกับแฟน ใครอกหักมา ใครที่ดูคลิปนี้ใครอกหักมาใครมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องความรักมาบ้าง เออใครทะเลาะกันกับแฟนมาเออนะจ๊ะ เก้าถ้วยความโสด เก้าช่วยเก้าถ้วยความสุข เออมันเป็นประมาณว่าถ้าเกิดว่าเธอ เคยนานแล้วเลิกกันนานแล้วแหละแม่อะไรประมาณนี้ตอนนี้โสดอยู่เออมันเหมือนกับว่าความสุข เหมือนกับเธอจะผ่านปัญหามรสุมและหรือบางคนไม่ได้เลิกกับแฟนหรอกแต่ชีวิตอะมันรักมากชีวิตมันเหนื่อยมากชีวิตมันลำบากมากชีวิตมันมีปัญหามีอุปสรรคมากก่อนหน้านี้นะมันเหมือนนั่นแหละเป็นแบบพายุอะพายุที่โหมกระหน่ำมานะใช่ไหมอ่าใช่ไหมใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยคือฟ้าหลังฝนแล้ว สดใส นะสดใสมีความสุขแล้วนะมีความสุขแล้วเก้าถ้วยเนี่ยคือถ้วยแบบไพ่แห่งความสุขแล้วไม่ต้องมาเป็นห้าถ้วยไม่ต้องมานั่งอมทุกข์อมโศกไม่ต้องมานั่งเศร้าเสียใจไม่ต้องมานั่งติดอยู่กับปัญหานะการ move on การเลิกลาการ move on move on จากอดีตปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไป เออนะอย่า อย่าคิดเสียดายหรือติดใจอะไรที่มันเคยสูญเสียไปนะเออประมาณนี้อ่ะมาดูกันต่อสิว่าว่าฟ้าหลังฝนชีวิตฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้างอ๋อไพ่ราชาเหรียญรวยเลย ฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากนี้รวยเลย รวยจริงๆนะไพ่ราชาเหรียญคือไพ่แห่งความมั่นคงเส้นทางการเงินหรือโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือและมั่นคง คิงเหรียญนี่คือรวยมั่นคงนะรวยแบบมั่นคงรวยแบบยาวนานรวยแบบ รวยมาก <laughs> นะมั่นคงอ่ะมั่นคงเลยอ่ะไม่ไม่แบบ ไม่มีโอกาสจนแล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีโอกาสจนแล้วต่อให้เธออยากจนเธอก็จะไม่จนแล้วเธอไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสจนแล้วเออประมาณนี้ The Magician อู้พลังงานดีนะ นะฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากนี้เป็นอย่างไรชีวิตฟ้าหลังฝนของคุณโอ้อัศวินไม้เท้า อัศวินเหรียญอัศวินไม้นี่ การ take action ความก้าวหน้า การไปข้างหน้า ชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ชีวิตที่แบบเติบโตแบบก้าวกระโดด ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะ ความมั่งคั่งร่ำรวยแบบก้าวกระโดด รวยเร็ว รวยเร็ว รวยเร็วจนคนสงสัยว่าไปทำอะไรถึงรวยเร็วขนาดนี้ เออ นั่นแหละ มันคือความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นกับเธอ นี่มันคือชีวิตฟ้าหลังฝนเธอนะอาชีวิตฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากนี้เป็นอย่างไรอีก เป็น Hanged Man จ้ะ เป็นคนห้อยหัว เป็นคนตึงตัวเอง เป็นคนทรมานตัวเอง เป็นคนที่ <laughs> ฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากนี้ เป็นอย่างไรล่ะไพ่ Hanged Man มาทำไมเนี่ย อ่ามันเป็นพลังงานของการหลุดพ้น มันเป็นพลังงานของอ่าการออกปลดล็อกอืมการปลดล็อก ปลดแอกปลดล็อก หลุดพ้น ไม่ต้องห้อยหัว ไม่ต้องทุกข์ทรมาน ไม่ต้องอยู่กับปัญหาเดิมๆซ้ำๆอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าบางคนเจอแบบ อยู่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้เดิมๆซ้ำๆมานานแล้ว เออจะได้หลุดพ้น หรือบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินที่ติดติดขัดขัด เอ่อขาดแคลนเดิมๆซ้ำๆมานานแล้ว โอ้จะหลุดพ้นนะ หรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนานๆ หรือปัญหาจากอะไรก็ช่างอะที่แบบเดิมๆซ้ำๆวนเวียนอยู่แต่กับฉันนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ยเธอจะหลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นแล้วเห็นไหม Hanged Man การหลุดพ้นเนาะ อ่ะเสียสละ อุ้ยบางคนยอมออกมาโดยทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ เอ้ย ไม่ได้เต็มใจ อืมนะ การเสียสละห้าดาบกับ Hanged Man มีความรู้สึกว่าบางคนแบบ ยอมสละโดยที่ไม่ได้เต็มใจก็มี ยังติดใจอยู่ ยังเสียใจอยู่ ยังอะไรอย่างเงี้ยก็มีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่า เป็นแฟนก็ไม่อยากเลิกแต่ก็ยังแบบก็ต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็มี ไม่ได้เต็มใจเลิกก็มี เออนะ เพราะมันไปกันไม่ไหวอะไรอย่างงี้ก็มีนะอ่ะดูกันต่อนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะอ่ะมาดูกันต่อซิว่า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 ฟ้าหลังฝนของเธอชีวิตฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากนี้เป็นอย่างไร เป็นสองดาบ two of swords เดี๋ยวฉันดูก่อน แล้วก็ตามมาด้วยสามดาบหรอทำไมเธอแบบพลังงานเธอเป็นแบบนี้อ่ะ ท้ายสำรับเป็นเก้าไม้ <laughs> ฟ้าหลังฝนมรสุมจริงๆนะเธอเก้าเก้าไม้สำรับเนี่ย เดินอ่ะดูดูดูเดินแบบเธอไปเดินบนน้ำตกอ่ะ แล้วมันมีหินด้วยมีน้ำไหลที่พื้นเต็มเลย แล้วก็มีฝนตกด้วย เขาบอกว่า คือมันคือปัญหาคืออุปสรรคนะ อุปสรรคระหว่างทาง ที่เธอเดินอยู่ อาจจะเป็นการงานที่เธอทำหรือว่าอาจจะเป็นชีวิตของเธอ ที่เธอเจอมาก่อนหน้าเนี้ยที่เธอเจอมาก่อนหน้าเนี้ยเนี่ย มรสุมจริง ๆ มันเป็นมรสุมที่มันแบบเหมือนว่า เธอก็พยายาม เธอก็ยังเดินมานะ เธอก็ยังเดินอยู่ มีน้ำไหลอยู่ มีก้อนหินด้วย มันไม่เรียบเลย ทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตไม่ได้สวยหรู คุณหนูจ๋าอะไรขนาดนั้น อะไรประมาณเนี้ย เจอความยากลำบาก เจอความท้อ เจอความเหนื่อยยากมานะ คือ คือมันเหมือนกับว่า เธอกำลังจะข้ามผ่าน ไอ้ทางเดินนี้แล้ว ไอ้มรสุมนี้แล้ว ไอ้สิ่งสิ่งที่เธอเผชิญอยู่นี้แล้ว แล้วคือชีวิตฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากเนี้ย เนี่ย เธอก็จะได้พบกับความสุขความสบายบ้างแล้วนะ เธอจะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวด นี่เห็นไหม สองดาบกับสามดาบ สามดาบนี้คือเสียใจร้องไห้เลยนะ ปวดใจเนี่ย เธอจะได้หลุดพ้นจากไอ้เรื่องปัญหา ปวดหัว ปวดตับตรงนี้แล้วอะนะ แล้วเธอก็แบบจะผ่านพ้นมรสุมแล้วอะ บางคนกำลังเจออยู่ บางคนกำลังเจออยู่ แต่มันกำลังจะสิ้นสุดลง กำลังจะผ่านไปได้ อดทนอีกนิดเดียวเก้าไม้แล้ว เดี๋ยวก็เป็นสิบไม้ สิบไม้ก็คือสุดแล้ว อดทนอีกนิดเดียวอะไรประมาณนี้นะ หรือบางคนก็ผ่านมาแล้ว นั่นคือประสบการณ์ชีวิต นั่นคือสิ่งที่ฉันเคยผ่าน เคยพบ เคยเจอมาแล้ว ถ้าใครมาเล่าความทุกข์ความยากความลำบากให้ฟังเนี่ย คือฉันเจอมาแล้ว ฉันผ่านมาแล้ว หรือถ้าใครมาเล่าเรื่องแบบสามีภรรยาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ฉันก็เจอมาแล้ว ฉันผ่านมาแล้วนะ หรือถ้าใครมาเล่าเรื่องการไม่มีเงินไม่มีทอง การขาดเงินขาดทองไม่มีตังเลย ฉันก็เจอมาแล้ว ฉันก็ผ่านมาแล้ว อะไรประมาณนี้ นั่นมันคือแบบมรสุมชีวิตของเธอไง นั่นคือแบบชีวิตฟ้าหลังฝนของเธอต่อจากเนี้ย มันจะดีแล้ว เส้นทางของเธอต่อจากเนี้ย มันจะดีแล้วนะ เออ มันไม่ได้โดยด้วยกลีบกุหลาบไง คนที่พบคลิปเนี้ย คนที่ดูคลิปเนี้ย กว่าจะได้เป็นแบบแบบนี้คือมันเหนื่อยมาก่อน มันยาก มันลำบากมาก่อน อะไรประมาณนี้ เออ โอเค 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 ประมาณนี้ อย่าไปเครียดนะ ฟังเล่นๆ ฟังฉันพูดเล่าอะไรให้ฟังไปเรื่อยเปื่อย นึกอะไรได้ก็พูดพูดไป อะไรประมาณนี้ อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสนะ เพราะว่าฉันไม่ได้มี เอ่อไม่ได้เหมือนนักร้องที่เขาแต่งเพลงมีเนื้อเพลงมาให้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้ค่ะ ขอให้สุขสมหวังทุกเรื่องที่ เอ่อ ที่ปรารถนานะคะ ขอให้โชคดีนะ สวัสดีค่ะ